สวัสดีครับท่านผู้ชมไปกันต่อกับเซียนหลิม วันนี้นำเสนอเด็กน้อยใจดีจากดอนกอยเนาะ เมื่อที่ผ่านมาท่านผู้ชมวิ่งบนศูนย์กับสาม โมมาเลย ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน จับคู่กับบ่ผ่าน ข้างล่างเจ็ดสองก็ไม่ผ่านงวดที่ผ่านมาเด้อ นำเสนอครั้งที่สาม ครั้งที่หนึ่งเข้าวินอยู่ ศูนย์สาม บน ครั้งที่สองก็เจ็ดแปดล่าง ครั้งที่สามที่ผ่านมา ไม่ผ่าน นี่เป็นครั้งที่สี่ มาเบิ่งกันสิเป็นจังได ถ้าครั้งนี้ไม่ผ่านก็ ก็เซียนหลิมว่าสิบ่นำเสนอแล้ว สิบอกของเพิ่นมาลงแล้ว เนาะขอให้มาแล้วกันเนาะ ลงสาม เข่าสอง ผาดหนึ่ง ครั้งนี้ครั้งที่สี่เนาะ เด็กน้อยใจดี แต่ว่าก็ยังถือว่า มีเขาไม่หลุดเนาะ ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา ให้ศูนย์กับสาม บน ศูนย์กับสาม ศูนย์ซัดขึ้น ลักล่างผลโมมา เอามาดูกันงวดนี้ สิเป็นจังไหน สิถือตาถือใจบ่ หรือสิหลุดโฟกัส เอา ไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหน นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ บน บนจัดไปที่ เนี่ยลืมเขียนบน บนตรงนี้ก็แล้วกัน บน เก้ากับหก จับคู่เพิ่นจับคู่ให้ตัวประกบเพิ่นสี่ สี่หก สี่เก้า แล้วก็ แปด หก แปดเก้า แล้วก็มีชุดนี้อีกเด้อ นำมาจับกัน เก้าหก มีชุดบนด้วยท่านผู้ชม มีแค่ห้า ห้าหาง บน ห้าคู่ ถึกสเปคหรือบ่ถึกสเปค วิ่งบนเก้ากับหกว่าซ่านเอา ที่เป็นจังไหน บ่มีตัวเน้น มีตัวเน้นหรือเปล่า ตัวเน้นเพิ่นว่าเน้นชุดนี้แหละ เอาขีดเส้นใต้ให้หน่อยเนาะ อ้าวงวดนี้ เพิ่นฟันล่างมานำ ว่าเลขล่างบ่ค่อยเข้าท่านผู้ชม เพิ่นฟันมายามใด ก็บ่ทันอันนั้น ฟันล่าง ล่างจัดไป ไปกลับเลยท่านผู้ชม เม็ดเดียว หางเดียว ล่าง มั่นใจแท้หางเดียวว่าซั่น เอา ไม่ว่ากันไม่ว่ากันสูตรใครสูตรมันของใครของมันทีเด็ดใครทีเด็ดมันเนาะ จัดล่างเม็ดเดียวว่าซั่นเซียนหลิมเอ้ย เอาบ่ว่ากันเป็นไหนมาจากทีเนาะ ส่วนบนเนาะ บนเซียนหลิมกะ ใจมักกะมัก ชุ่มนี่คือว่าละวะเอ้า ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนมันจะ มาแปลกแหวกแนวแค่ไหนก็ไม่มีใครรู้ ถ้ารู้ก็จัดเองแล้วครับ ไม่ไม่นั่งบอกคนอื่นครับ ไม่นั่งนำเสนอแนวทางครับ ก็ย้อนบ่ฮู้เนาะ ถึงได้นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเอาเข้าก็ถือว่าโอเค บ่เข้ากะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ